สวัสดีนะคะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะศุกร์นี้นะคะเป็นศุกร์วันที่ 22 นะคะหรือถือว่าเป็นศุกร์ที่ 3 ของการเรียนออนไลน์ของนักเรียนแล้วนะคะ วิชาการงานวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของงานธุรกิจนะคะ งานธุรกิจก็คือเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของตัวเงินนะคะ ครูจำได้ว่าครูให้นักเรียนเคยทำเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายของส่วนตัวไว้ไม่ทราบว่าทำกันไว้หรือเปล่าล่ะคะอย่าลืมนะคะทำไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ ลักษณะของการทำบัญชีครัวเรือนนะคะก็จะคล้ายๆกับบัญชีส่วนตัวล่ะค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะบัญชีอะไรเราก็ต้องมีช่องมีตารางนะคะ เราจะต้องตีตารางนักเรียนดูตามแบบในหนังสือเลยนะคะว่าตารางของเรามีอะไรบ้างนะคะ ตารางช่องที่1ก็คือช่องของวันเดือนปีนะคะ วันเดือนปีก็คือวันที่เราสามารถที่จะระบุว่าในวันนี้นะคะเราทำอะไรบ้าง ช่องที่2ช่องของรายการนะคะก็หมายถึงรายละเอียดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่ายเราเขียนลงไปนะคะ ช่องที่3เป็นช่องของรายรับนะรายรับก็คือสิ่งที่เรารับเข้ามาเงินเรารับจากอะไรมาบ้างเราก็เขียนไปแล้วก็ใส่ไปในช่องของรายรับนะคะแต่ข้อสำคัญเงินที่ได้มาจะต้องเป็นเงินที่สุจริตนะคะ ช่องที่4ช่องของรายจ่ายนะเช่นเดียวกันนะเราเขียนในช่องรายการแล้วเราก็ไปตามจำนวนเงินในช่องของรายจ่ายว่าเราจ่ายอะไรไปบ้างนะซื้ออะไรไปบ้างเขียนลงไปในช่องนั้นนะคะ ช่องต่อไปก็คือช่องของนะคะคงเหลือนะคะเงินคงเหลือก็คือ การที่เราเอานะคะรายรับที่เรารับมาลบกับรายจ่ายนะคะเราก็จะเหลือยอดคงเหลือว่าเราเหลือเท่าไหร่ในแต่ละวันนะคะเพราะฉะนั้นเราทำไปแต่ละวันละวันเราจะรวมได้ง่ายขึ้นนะคะช่องสุดท้ายนะคะก็คือช่องของเงินรวมนะคะเงินรวมก็คือรวมลงมาเป็นวันๆนะคะว่าวันนี้วันแรกรายรับเรารับอะไรเป็นเงินเท่าไหร่ รายจ่ายเราจ่ายอะไรเป็นเงินเท่าไหร่ยอดคงเหลือเหลือเท่าไหร่ในแต่ละวันนะคะเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกวันทุกวัน เป็นการทำให้เรา รู้นะคะว่า ในแต่ละวันนะเราใช้จ่ายอะไรลงไปนะคะ เรามาดูต่อไปก็คือประโยชน์ของการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง 1. รู้ฐานะทางการเงินของครอบครัวนะคะว่ามีรายรับหรือรายจ่ายมากน้อยเท่าใดนะคะเราควรจะเก็บอะไรไว้บ้างนะคะ 2. เป็นข้อมูลสำคัญในการวางแผนการใช้เงินนะคะการใช้เงินบางครั้งเราใช้เกินตัวนะคะเราก็จะทำให้เงินเราไม่พอใช้ในวันสิ้นเดือนเราก็ต้องประหยัดไว้นะคะ 3. เป็นข้อมูลที่ช่วยเตือนความจำสมาชิกในครอบครัวนะว่าควรจะจ่ายอะไรบ้างสิ่งไหนจำเป็นสิ่งไหนไม่จำเป็นเราก็ตัดออกไปเป็นส่วนๆนะคะในแต่ละเดือนก็จะทำให้เรารู้รายรับรายจ่ายมากขึ้น และข้อ 4 เป็นข้อมูลในการช่วยตัดสินใจในการซื้อของ บอกแล้วว่าสิ่งไหนจำเป็นเราก็ซื้อสิ่งไหนไม่จำเป็นหรือของฟุ่มเฟือยเราก็หยุดไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมา ให้นักเรียนฝึกการทำนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ บัญชีส่วนตัวนักเรียนยังต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเดี๋ยวเปิดเรียนคุณครูจะไปตรวจว่าจาก1เดือนที่เราหยุดมานะคะบัญชีเราทำอะไรไว้แล้วบ้างนะคะ ดังนั้น อย่าทิ้งนะคะ อย่าทิ้ง เดี๋ยวครูให้นักเรียนทำงานนะคะ ตามใบที่ครูส่งไปลงในสมุดของครูนะคะ ง่ายๆ อย่าซีเรียส อย่าเครียด ว่างตอนไหนก็ทำนะคะทำนะคะ ไม่ใช่ว่าครูบอกว่าไม่เครียดแล้วไม่ต้องทำต้องทำนะคะลูก เพื่อว่าเป็นการฝึกการคำนวณตัวเลขด้วยนะเอาวิชาคณิตศาสตร์มาบวกลบเลขให้ครูด้วย จะได้เป็นการฝึกวิชาคณิตศาสตร์ด้วย วันนี้นะคะเราก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันตอนเปิดเรียนนะคะ โชคดีและก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะลูก สวัสดีค่ะ